ก็สวยดีนะครับ เหรียญในหลวง เลี่ยมทองขัดเงา เหรียญในหลวงรัชกาลที่9อันนี้ก็เหรียญในหลวงครบ4รอบนะครับ สวยมากเลยนะครับองค์นี้ อันนี้เป็นบล็อกนิยมนะครับ มีเส้นผม3เส้นนะครับ อยู่ตรง แสกๆนะครับ อยู่ตรงแสก อยู่ตรง ผมนะครับ อันนี้เหรียญหลวงพ่อเพิ่ม วัดกลางบางแก้ว เหรียญหลวงปู่เพิ่มวัดกลางบางแก้วนะครับ ปี18นะครับสวยมากนะครับ นี่ก็นำโชคหลวงปู่ผาง นำโชคหลวงปู่ผางนะครับผม สวยมากนะครับ อันนี้สระเอเกะ อันนี้เก็บไว้เนอะเก็บไว้ก่อน อันนี้ก็งา งาประคำ108นะครับ สวยมากนะครับ มีหลวงปู่ผาง อันนี้หลวงพ่อ นี่หลวงพ่อมหาศรีทนนะครับ นี่ก็หลวงปู่โสนะครับผม เหรียญย่อยๆทั่วไปนะครับดีเลิศนะครับด้านหลัง99ดีเลิศนะครับ เนื้อกระไหลทองนะครับ นี่หลวงปู่ทบ วัดชนแดนอันนี้เป็นน่าจะเป็น ทอเล็กนะครับพิมพ์เล็กนะครับ นี่ก็หลวงพ่อรวยวัดตะโก หลวงพ่อรวยวัดตะโก เขาว่าอะไรนะ หลวงพ่อรวยแต่ว่าลูกศิษย์จนก็ว่างี้ <laughs> อันนี้ หลวงปู่จือนะครับวัดเขาตะเงาะนะครับผม รุ่นสร้างฝายนะครับสมเด็จนะครับ ชัยภูมินะครับ หลวงปู่จือนะครับพระอาจารย์ หลวงปู่จือนะครับ นี่หลวงพ่อเดิมนะครับผม ภาพถ่าย <laughs> อันนี้หลวงพ่อคูณปริสุทโธนี้ด้านหลังเป็นมังกร เก็บที่เราชอบรุ่นที่เราชอบนะครับอันนี้ก็เป็นเนื้ออันนี้ก็เป็น หลวงปู่วิมลธรรม หลวงสมเด็จอาจนะครับ เป็นอันนี้เป็นมจรสร้างนะครับ ครบ100 ปีนะครับ อนุสรณ์100 ปีมจรสร้าง นี่เป็นเนื้อกระไหลทองนะครับ สวยมากตอนนี้กำลังจะหาเหรียญเก้าเหลี่ยมแบบสวยๆอยู่นะครับ เห็นอยู่แต่ว่าเขายังไม่ปล่อยนะครับไม่แพงหรอกเหรียญแต่ว่ามันก็ชอบศรัทธาไงครับ เหรียญรุ่นแรกปี09นะครับเหรียญนี้แต่ว่าได้แต่อันนี้มา เห็นอยู่แต่ว่าเขายังไม่ปล่อยนะครับเดี๋ยวจะให้ราคาเขาเพิ่มอยู่ <laughs> นี่หลวงพ่อพระไสย อันนี้ปกมะขามหลวงพ่อพระไสย ปกมะขามหลวงปู่โสอันนี้ดีเลิศ99ดีเลิศครับ พระล่วงลางปืน <laughs> นี่อันนี้ก็พระพุทธชินราช พระพุทธชินราชอินโดจีนนะครับผม พิมพ์หน้านางสังคติยาวนะครับ สวยมากเลยนะครับแต่ว่าด้านหลังก็จะมีรอยนิดนึงนะครับ เลี่ยมเงินหนาตึ๊บ <laughs> ชอบชินราชนะครับ
อาจารย์ไปนั่นนะ
อันนี้ก็ออกวัด อันนี้ชินราชเหมือนกันออกวัดสุทัศน์นะครับ มีต่อโค้ดทุกองค์นะครับ อันนี้ก็ชินราชเหมือนกันเป็นเนื้อดินนะครับ2485อันนี้ พระพรหม หลวงปู่ผานนะครับเนื้อว่านนะครับ เนื้อชานหมากนะครับ จะมีเส้นหมากอยู่นี่นะครับเต็มอยู่นี่นะครับ ของหลวงปู่ผางนะครับผม อันนี้ก็จะ งา งาเดิมงาแก่นะครับนางกวัก หลวงพ่อเดิม หลวงพ่อเดิมหลวงพ่อกันนะครับ แท้1,000,000%นะครับ อันนี้ก็ หลวงปู่ผางนะครับ สระอาหน้าเอียงนะครับ เลี่ยมเงินนะครับอันนี้ก็หลวงปู่ผางอันนี้ออกวัดป่าชอกอนะครับเลี่ยมเงินหนาตึ๊บ หลวงปู่ทวด หลวงปู่ทวดวัดช้างให้ อันนี้ก็เหรียญปู่ทรนะครับเนื้อทองแดงนะครับ นี่ก็จะเป็นพิมพ์เสาห้านะครับหน้าใหญ่นะครับ หลวงพ่อรวยหลวงพ่อรวยวัดตะโก อันนี้ก็สวยดีนะครับ หลวงพ่อรวยวัดตะโก หลวงพ่อรวยวัดตะโก อันนี้หลวงปู่นินอันนี้หลวงปู่นินบ้านไผ่นะครับ หลวงปู่นินบ้านไผ่นะครับ รุ่นหนึ่งนะครับ ชอบนะครับ หลวงพ่อเกษม มียันนะอยู่ข้างหลังนะครับ ลงทองด้วยนะครับ